หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อุ๊ยหิวน้ำ
ฮ่ายเพิ่งจะได้กินข้าวนะคะ
เราใกล้เสร็จแล้ว
<coughs> ตอนนี้ บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆเรามีปัญหาหลายอย่าง
หนาว
ก็เลยเพิ่งจะได้กินข้าว ปัญหาที่จะเล่าวันนี้ก็คือ
วิดีโอ
ไม่ใช่ <laughs> คือเราอะมาโดยจองกระทันหันที่บ้านพักต่างอากาศเนี่ย คือคนจองเขาไม่มีบ้านให้เราเขาหาได้แค่บ้านพักต่างอากาศ แต่บ้านพักต่างอากาศเนี่ยมันจะมีการจองล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วสำหรับคนอื่น แต่เรานี่คือ1อาทิตย์รู้ปุ๊บบินปั๊บเสร็จเราก็ได้ห้องโน้นที่รีวิวไปแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยประมาณ10กว่าวันแล้วคนที่จองมานะเขาจะเข้าเพราะฉะนั้นเราต้องออก เราก็เลยได้ออกไปอยู่ห้องบ้านไม้เนาะเล็กๆห้องรวมกันเลยไม่ได้แยกห้อง มีเตียงสองชั้น แล้วก็มีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งน้องแม็กก็นอนกับแม่เตียงสองชั้นแล้วฟินก็นอนกับพ่อเตียงใหญ่ในห้องเดียว แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวมีครัวอยู่ในห้องเดียวนะคะ มีภาพเป็นอย่างนี้นะ ได้ 2วัน
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วแม่เราจะนอนกับแม็ก
อ่ะโอเค2วัน แล้วเราก็ต้องย้ายอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ได้บ้านที่หลังใหญ่ขึ้นสำหรับ6คนทีนี้ แต่เราจะอยู่ที่นี่แค่2 3 4วันเอง ก็ต้องย้ายอีกแล้ว ปัญหาคือไม่มีบ้านอยู่ที่อยู่ทีเดียวจบอะคือต้องเก็บของ10วันเสร็จแล้วเก็บของไปอยู่นั่นได้2วัน ห้องนั้นได้2วันย้าย อันนี้ก็ย้ายมาเพิ่งทั้งเช้าคือ เก็บของแล้วก็ย้ายห้อง นี่ก็เพิ่งจะได้กินข้าว
ก็ซื้อบ้านดี
เออ รู้ไหมราคาเท่าไหร่
1 บาท
<laughs>
1 บาทเอง
ก็บ้านหลังนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้ถ่ายด้านหน้าให้ดู
ใกล้อิ่มแล้วเนี่ย จะอิ่มแล้วเนี่ย
ตอนที่เราเข้ามาก็คือว่า คนยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านหลังนี้นะคะ ก็ ต้องรอเขา แล้วรอข้างนอกวันนี้ก็ไม่ได้วันนี้ก็หนาว ก็กลับไปรอที่ห้องเดิม ส่วนห้องเดิม
อิ่มแล้ว
โอเค ส่วนห้องเดิมคนเขาก็อยากจะทำความสะอาด
ไม่กิน
ก็เลย รอแหละ แต่ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็พยายามขนของเข้ามาข้างในบ้านบ้างแล้ว
พี่ไปไหน แม่พี่ไปไหน
แล้วก็กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปจัดของเข้าชั้นต่างๆต่อ อยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่ได้4 วัน เสร็จแล้ว คือมันมีเป็นประมาณ
แม่ไปกำลังชิด
น่าจะหลายร้อยหลังอยู่นะคะ แต่ว่า คนจองหมดเลยเต็มหมดเลยนะคะ ก็เลย ต้องย้ายไปในห้องที่เขาเช็คออกแล้วก็มีว่างวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็จะได้เข้าอยู่ ก็
เล่นเกมอยู่เนี่ย
อยู่เมืองนอกถ้า ไม่มีบ้านที่ เป็นหลักแหล่ง ค่อนข้างลำบาก แต่การที่จะอยู่เป็นหลักแหล่งได้คุณก็ต้องมีงานมีการแล้วก็ Melvin wil je even zachter mama is aan het praten. นั่นก็แบบ ก็ต้องอยู่เป็นหลักแหล่งอะมีงานมีการแต่เราแค่มาเที่ยว แต่ทีนี้การมาเที่ยวของเราทุกทีอะ เราก็จะจองห้องมาเป็นเดือนเลย แต่ครั้งนี้คือแบบว่าหนึ่งอาทิตย์ได้ยินข่าวว่าจะมาเสร็จแล้วก็ปุบปับก็มาเลย คือบริษัทจัดการตั๋วอะไรทุกอย่างให้ เพราะฉะนั้นแม้แต่ห้องนี้บริษัทก็จัดการให้แต่ว่า มันก็ ทุกอย่างที่นี่มันเป็น step อะค่ะ
Stop dan, Melvin.
Wil je even zachter, Melvin?
Mama zegt dat je stopt niet.
ช่วยเกียร์โอ้ย
อะไรเนี่ย
ที่นี่คือ ทุกอย่างมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step ไงคะ แล้วก็ดีใจว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีที่อยู่นะ มีที่นอนนะ มีผ้าห่มนะ อะไรเงี้ย บ้านมันอาจจะเล็ก แต่เราก็อยู่แค่3 อาทิตย์หรือว่า1 เดือนแค่นั้นเนาะ แต่ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เมืองนอก ถ้า ไม่มีที่อยู่ ลำบากลำบากมาก แล้วก็นอนข้างถนนไม่ได้เพราะว่ามันหนาว แต่ ที่นี่ บังกะโลตรงนี้เขาก็ช่วยเต็มที่แหละ เขาก็ช่วย ดู ความเป็นไปได้ แต่หลังจาก 4 วันเนี้ย เราจะต้องนอนเต็นท์เลยนะ ซึ่งเต็นท์เนี่ยถ้าอากาศดีๆอ่ะไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าอากาศหนาว รู้สึกว่าเต็นท์อ่ะจะหนาวมาก ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูวันหลัง ว่า เป็นยังไง การเดินทางครั้งนี้คือ ปัญหาขลุกขลักเยอะ แต่ก็สนุกดีเนาะ นะอร่อยไหมครับกับข้าว
เออครับ
พอเข้าขนข้าวของมาปุ๊บ ลูกบอกหิวข้าวก็เลย ผัด ไก่ใส่น้ำมันหอย
อิ่มละ
หุงข้าวให้กินเลยอิ่มแล้วเหรอ
อืม
กินไม่หมดเหรอ
มันหมด มันเหลือแครอทเต็ม
อืม อืม กินน้ำ เล่าให้ฟังอีกเรื่อง วันแรกที่มาเราก็ลืมไงเราเคยชินกับเมืองไทย พอไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ซื้อน้ำเลยขวดลิตรใหญ่2 ลิตรอ่ะ หกขวดเลยเป็นแพ็คเลย ยกขึ้นรถเข็นมา แฟนก็บอกว่า จะซื้อทำไมอ่ะ น้ำก๊อกก็กินได้ เราก็เออ ลืม อันนี้เราก็กิน
แล้วแม่แม่ทำไมไม่เอาไปเก็บ
ก็พ่อบอกตอนเราจ่ายตังค์แล้วไง
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
ใช่ พ่อบอกตอนเราจ่ายตังค์แล้ว ถ้างั้นแม่ก็เอาไปเก็บสิ
อืม
คือ น้ำก๊อกที่ยุโรปหลายประเทศ จะดื่มจากก๊อกได้เลย มันจะมีปุ่มร้อนปุ่มเย็น ทำให้มันเป็นปุ่มเย็นแล้วก็ดื่ม
ถ้าผมกลับไทยแลนด์ผมอาจจะกินน้ำที่ซิงค์ที่นู่น ก็ผมอาจจะลืมก็กินที่นี่มาเยอะๆแล้ว
<laughs> เหรอ
อาจจะลืมก็ได้นะ
ไม่ลืม
ถ้าแปรงฟันแล้วก็กินน้ำจากที่นั่น
อิว <laughs> น้ำเมืองไทยเราน้ำก๊อกเรากินไม่ได้เนาะแต่ว่าน้ำ
ที่นี่ได้
ที่นี่กินได้แล้วแม่เหมียวอะลืม เพราะว่าเราเคยซื้อน้ำขวด ซื้อน้ำกินที่บ้านไง
หลายครั้ง
เออลืมมาที่นี่ก็จะซื้อน้ำขวด แพ็คใหญ่ จนทุกวันนี้ จะ
ก็ยังทำอยู่
15 วันแล้วน้ำยังไม่หมดเลยน้ำที่ซื้อมา
เออ ไม่ได้ใช้เลยนานนะ
<laughs> ก็ใช้อยู่เวลาออกไปข้างนอกเราก็ถือใส่กระเป๋าไป
อ่า
ขวดใหญ่มันจุใจดีจะล้างมือก็ได้
มาให้คุยก่อนไหม
ฮะ
มาให้คุยก่อนไหม
อย่าน่ะอ่ะ say goodbye
Goodbye
Goodbye งั้นคลิปนี้
บ๊ายบาย
ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามดูว่าแม่เหมียวจะเจอปัญหาอะไรอีกในการอยู่1 เดือนนี้การเดินทางของเรา
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมกด
เอา
subscribe
กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย